วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดเจ้าของช่อง แต่ก่อนจะเซอร์ไพรส์ก็ต้องมีการแกล้งกันก่อน ไว้ไปดูกัน เราจะทำการปล่อยลมยาง มีคนบอกว่า เอาให้แบนเลย เดี๋ยวเราปล่อยอีกรอบหนึ่ง แบนเลย แบนแล้วหมุนตรงแล้ว ไปปล่อยลมยางมาแล้วนะ แบนแต๊ะแป๋เลย
เมื่อกี้ไปตอนไหนวะ ไม่เห็นเลย
เออ เสียงดังหน่อยนึง
เหรอ ไม่ได้สังเกตนะ
ดีแล้วแหละ
มีเค้กแซลมอน แล้วก็เค้กทีเด็ด
เค้กดีเจ็ดนะ
ได้ไหมอ่ะ อีกอันนึงแกะหรือยังอีกฝั่งนึงอ่ะ อุ้ยอย่าบีบอย่าบีบ แล้วก็มีเค้กอีแตกอีเด้า ปนปนกันไปนะ
สวยนะ นี่ Unstop Travel นะคะ
Unstop Travel Happy Birthday Mac
อันนี้ของซุปแตก
แล้วก็อี ใจหายหมด แล้วก็มีท่านซุปแบ็กวันชัย
อืม ใช่ยัง
วันชัยฟาดเฮา และนี่คือผู้ร่วมชะตากรรม ทั้งสองท่าน
เอาไหมอ่ะไม่รู้กัน
มีเอามาอีกต่างหาก
แม็ก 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 มึง แม็กมึงเหยียบตะปูมาปะเนี่ย
จริงปะเนี่ย
เออ เนี่ย
ยกรถกูแบนแล้วใช่ไหม
ใช่ยางหน้า เอาปั๊มลมมาปะ
เออไม่ได้เอามา
เออว่ะ
เรียบร้อย
แต่กูก็แบนนะ เฮ้ยมึงปล่อยแบนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่ได้ปล่อยแบน
อ๋อหรือมึงไปกระแทกเนินแล้วมันรั่วหรือเปล่า
มันรั่ว
เหี้ยปากไงเนี่ย
โอ้แบนจัดเลย
ถอดล้อไปร้านไหนปัดได้ปะ
แต่ของกูก็แบนนะกูปล่อยเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้ของกูรั่วแล้วเนี่ย
แต่ของมึงน่าจะรั่ว อันนั้นรั่วเลย ใช่ไหม เออว่ะรั่วเลย อันนี้รั่วเติมลมก็ขี่ไป
ขี่ไปไหนอ่ะ
นี่ยางนี้กล่องดี
ที่ไหนมารับปะยางวะ
ตอนนี้ไม่มี
น่าจะกระแทก
น่าจะกระแทกเนินนั่นแหละ ปล่อยแบนไป
ไม่ไม่แบนยี่สิบกว่ายี่สิบสอง
ก็ต้องรู้
น่าจะเหยียบ
บางทีมันกระแทกมันหมดนะ ของผมลมก็ไม่มีนะ น้ำมันเครื่องหยดอีกแล้วครับ
ไหน เออว่ะทำไมรถมีน้ำมันหยดวะ
แข้งแตกตั้งแต่นู่นตั้งแต่ผมพลิกเลยตั้งแต่ยุบใน
ไม่อุดอ่ะ
อุดแล้วไม่อยู่ โดน
ของม็อกซี่นะ
ใส่ไปสองชุดแต่มันต้องลงทรงต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
ขาดเหลือศูนย์เลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเติมแม็ก
ลองดูก่อนว่าสูงขึ้น
เดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวแบตหมด
เดี๋ยวพอจะออกไปอ่ะก็ค่อยเติมเติม ค่อยเติม
มันรั่วข้างในใช่ป่ะหรือว่ารั่วข้างนอกด้วย
ไม่รู้
นี่มียางไหนปะ
มี ลองดูเฉย
หวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบด้วย
แอนโล เฮ้ยติดตรงนี้เลยเหรอ
แล้วเคลียร์แล้วยางแบน ยืนบังให้หน่อย
ยืนบังอยู่ ออกทางข้างหลังไม่ไม่เอาเอาครั้งนี้แหละ นี่ของสุดท้าย
ยางแบนเป็นอันนี้ได้ไหมเนี่ย
ไป พี่ถืออันนี้ให้
สวย
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันได้ยินเสียงมัน
น่าจะหมดแล้ว อะไรกันเนี่ย ยังไม่ถึงเลย สูบลมอยู่
อ๋อ
แล้วแล้วเรามาเกิดเดือนพฤศจิกากันหมดเลย
แต่แล้วเพื่อน
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you
สองคนเลย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Happy
มีไอ้ต๊อปด้วยอ่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับผม
มีไอ้ต๊อปด้วย เออ
Happy birthday to you
คุ้มครองคุ้มครอง
เอาเป่าเป่าเป่า
ยังเปิดไฟอธิษฐานกันค่ะ
คุ้มครองคุ้มครอง
ก่อนคิดก่อนอะไร
อ่ะอธิษฐาน
อธิษฐานด้วย
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเหมือนโก
ขออย่างเดียวพอ
ขอให้ถูกหวยเหมือนไอ้โก
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ขอให้รวยเหมือนไอ้โก
เปิดไฟเลยเปิดไฟเลย
ขอให้รวยเหมือนไอ้โก
อ่ะ เอา
Hey to you
อะไรเนี่ยโอ้โห
เอ้
เค้ก finale ด้วยวะ
ยอ่ะถือ
น่ามีไอ้ต๊อปด้วยแก
อ่ะถือถือ
เออ ยังไม่ถึงไงเอาก่อนเลยเค้ก
เค้ก
เหมือนไหมเหมือนไหม
finale ครับผม
อันนี้วันที่เท่าไหร่
เหมือนเปล่า
นี่เค้กเค้กแซลมอน
เหมือนไหม
ที่เกิดวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบพฤศจิกาครับ
คนนี้เกิดสามสิบ
ยี่สิบพฤศจิกา
รถเป็นไรอ่ะ
เออรถเป็นไรอ่ะ
อย่างรั่ว
ยางรั่ว
ทำไมอ่ะ
เอ้า
อ้ำดิถ่ายคลิปหน่อย
โอ้
ทำไมยางรั่วไปทำอะไรมา
ยเอาเช็ด
รถเป็นอะไร
ตะวันหอมป๊าป๊ามั้งสิ
รถเป็นอะไร
ตะวันของป๊าป๊าชิ
แต่ก็ยางยางรั่วแล้วก็ ไหนยางรั่วแล้วก็
เปลี่ยน
เปลี่ยนไปเล
เปลี่ยนไปเลย
ย
ได้ยังหน้าแทนเหรอ
มิ มิชลินอนาคี
อ้าว
มิชลินอนาคี
แล้วยังหลังอ่ะ
อ้าว
เพราะว่ายางหลังเพราะว่ายางหลังซื้อเองแพงเกิน
วะ
ขอบคุณยังอ่ะ
ไป เต้เอ๊ะ มันไม่รั่วหรอกเพื่อน เหมือนมันมาปล่อยมึงเติม
กูว่าแล้ว
เดี๋ยวมันพยายามเอา
อันนาคีครับอันนาคี
จะ จะจะเปลี่ยนกรอบไปหน้าเลย
ก็แอบสั่งตอนไหนวะ
สวยเลยอ่ะอุ้ย
เอารถเอารถให้หน่อย รถ เอารถเขาให้หน่อย
ไม่ได้
รถไหนอ่ะ เอารถไหน
นั่งกันดีๆเลยได้เลือก
รถไหนลูก
เติมไปให้สามสิบเลย
รถนี้
กูก็ว่า
ก็ยางในมันพอง
กูก็ว่าเมื่อกี้กูไอ้นี่ไปทำไมมันลงมันไม่ออกวะไอ้เหี้ยกูก็
รถนี้ไหนวะ
เออ
ลองชาร์จเทสอยู่
เพราะว่าทีมทีมเค้กทีมทีมเค้กช้ามากเลยอ่ะ กูกลัวแบบว่ามึงเติมแล้วมันจะขึ้นแล้วไงไอสัตว์มันจะไม่แตกแล้ว
มันขึ้นจริงกูว่ามันขึ้นอ่ะ
เอามาโทรศัพท์ปิดคลิปหน่อยเจ้าของช่อง
บ๊ายบายขอบคุณนะครับทุกคน
มันจะปึ๊บลองก่อนนะปุ๊บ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย moonwalk moonwalk เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
หุ่นยนต์เนี่ยมีหุ่นยนต์ได้ด้วยอ่ะดูดูดู
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เอาเพลงเอา